ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงที่สนามบินมุมไบ เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาทีถึงมุมไบ แล้วพักตอนนี้อยู่ในลาวจ์ เที่ยวบินเป็นเที่ยวบินที่ คนแน่นพอสมควร แต่ว่า เป็นความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการเดินทางผ่านมาทางอินเดียเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ ปกติเดินทางใช้ เวลาถ้าบินตรงจากอาบูดาบีถึง กรุงเทพก็ 6 ชั่วโมงครึ่ง แต่ทีเนี้ยแต่ละเที่ยวก็ประมาณ 4 ชั่วโมง ถือว่าได้พักด้วยนะสำหรับ ท่านที่ อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่อาบูดาบีหรืออยู่ที่ไหนๆนะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ ขอ อวยพร ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญสำหรับปีใหม่นะสวัสดีครับ